ถ้าถึงนี่ฮาเลยเนี่ย พ่อถ้าถึงนี่ฮาเลยอะ
โอ้
ถึงเหรอ ถึงเหรอ พ่อถึงเหรอ อีกนิดเดียวเหรอ
อีกหน่อยนึง
หุย มันมีอีกไงหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ พ่อหมดแล้วเหรอ
นี่กูไปเอาเชือกให้พ่อไป
ไปโอ้ย
เชือกอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่เอาให้ไหนอะ
ดีใจ
พ่อมาเอาเอง
ตัว
มาเอาอีกแล้ว
เอาเชือกมาอีกเหรอ
ไหนอะที่ตัดอะ
ไหนเลยเชือกอ่ะ
นี่ไงที่ผูกอะเนี่ย ไปเอาที่ตัดมาพ่อเอาที่ตัดไว้ไหนอะ
อีกนิดเดียวอ่ะ
นี่ไงนี่ไงพ่อมาเอาเลย จะเอาไงวะเนี่ย
พ่อพ่อ
ได้อยู่แล้วเนี่ย
เออ
อีกนิดเดียวก่อน
<laughs> ลุ้นลุ้น
พ่อ คุณมัดคุณมัดเป็นคุณมัดให้มันต่อกันเป็น
เออให้กุลมัดให้พ่อวิชาลูกเสือเขาอะ
ไม่ได้โรยฟางเลย
พ่อเออถ้าเกิดเอาได้ที่สุดยอดเลยอะดีใจอะ
แล้วขึ้นจะเหลือเท่าไหร่
ฮะ
จะเหลือถึงครึ่งถังวะ
ก็ยังดีไงครึ่งถังก็ยังดีไง
พ่อคุณต่อกลับไปได้
ดีกว่าไม่ได้ พ่อดีกว่าไม่ได้
ต่อนี่ มือมัดสองอันเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวคุณต่อเองคุณต่อเป็น
เดี๋ยวมัดนี่ก่อนเนี่ย
มัดยังไงสอนแม่มึงเนี่ย
มัดให้มันเป็นสองเส้นเนี่ย
โอ้ย
อ๋อพ่อจะทำสองเส้น
มันจะได้ทน
วิชาลูกเสือเหรอ ไหนที่พ่อถ่ายผักบุ้งนี่ป่ะเนี่ย
อ๋อแล้วคุณคุณเอามามัด
เออ
เออมัดต่อกัน
สอน
ไม่คล้องเลยคล้องเข้าเลย
ไม่เป็นไรคุณมีวิชา
แล้วเอา
ไหนวิชาอะไรไหนขอดูหน่อยเถอะ พ่ออย่าไปยืนริมมากเสียว
ที่ฝนตกลงมาจะปลูกง่าย
วิชาอะไร
ปลูกสองฝั่งนู้นน่ะ
เอ้ไม่ใช่ถูกผิด
มั่วอย่างเงี้ย
สองฝั่งนู้นหน้าดินทางล้วนๆนะ
ลูกถ่าย
อันนี้ผสมหน่อยโปะเลยเฉยนี่
เนี่ยเนี่ยนี่หน้าไหม
อันนี้ก็ น่าจะผสมกลางๆแล้ว เนี่ยสองอันนั้นน่ะ หน้าดินล้วนๆเลยน่ะ ริมนู้นน่ะเรามาเขี่ยกล้วยนะกล้วยเริ่ม เหี่ยว ได้ยังกุลพอวันนี้เด้อ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเราเราปลูกใหม่ตรงคันเราดีกว่าพ่อ
ได้ไหม
ได้ได้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราปลูกใหม่ตรงคันนี้มังกล้วยอ่ะเดี๋ยวไปซื้อมา
ไหนตรงเนี้ยเหรอ
กล้วยอ่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องปลูกกล้วยมันจะขึ้นไหมดินไหมลองดูเหรอ
ไม่ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นอ่ะที่คลุมฟางไว้อ่ะเดี๋ยวให้มัน
เออจะปลูกอีกยังไม่เสร็จ
ดินหน้าดินดีๆกันจะปลูกกล้วย
นี่ทางนี้หน้าดินโปะเฉยๆแล้วไว้ปลูกไม้นี่เปล่าไม้ยะพวกไม้ไผ่ได้ไหม
ไม้ไผ่เออไม้ป่าไม้ไผ่
ไม้ยางไม้ป่าเนี่ยไม้ป่า
พ่อได้แล้ว
ได้ได้
มันดินใดก็ขึ้นมั้ง
ขึ้นขึ้น
เออเนี่ยฝั่งเนี้ย
พ่อได้แล้ว
เอาเอามีพิธีเหรอลูก
อยู่ไหมเนาะ
อยู่ครูเขาสอนคุณมาครูเอี้ยงเลยนะ
เขาเรียกเงื่อนอะไร
เงื่อนพิรอด
สอนแม่บ้างสิ แม่ลืมเออพ่อฉลาดมาก โอ้ยลุ้นลุ้นว่าเราจะได้น้ำไหมครับท่าน
หลุดไปไม่ได้
หลุดไปเนี่ย
ลงไหมล่ะ
เอาอิดพ่อหาย พ่ออย่าล่วงไปในบ่อนะ
ลงเลยล่ะ
เอาอีก เอาเชือกอีกพ่อ เอาเชือกอีก ไปเอาเชือกมาอีก นี่ไงเชือกอยู่เนี่ย พ่อไม่ได้ พ่อเชือกอีกเดี๋ยวลื่นพ่อ โอ้ยกูเสียวล่วงจังเลย เอาน้ำ
จูงลงไปดิ
อ๋อไม่ได้หรอก
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเปิดเปิดเปิดเข้าแล้ว
ไม่ได้หรอกวิธีนี้ไม่ work
ต้องยาวอีกว่ะคุณ
นี่ไงเชือกข้างหลังกูเนี่ยได้ไหม
อีกอันหนึ่ง
ข้างหลังกูยังมีเชือกอยู่
สองครบสองอัน
โอ้ยลุ้นจังเลยอะ
เอา
ต้องให้พ่อยกอ่ะ
จับคู่กันไง
ไปเอามาอีกเลยกวนมันเยอะ
เนี่ย นี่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  นี่ นี่สองอันเห็นไหม จับสองคู่ นะ
พ่อต้องเอามาอีกอันหนึ่งกูไม่เอามาอีกอันหนึ่งมันต้องเผื่อยาวๆไว้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อันนี้ไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงลองดูอันนี้ก่อนนะ ขึ้นต่อให้
ไหนจะกูจะงงเชือกแล้วนี่ โอ้ ขึ้นมาจะพอนั้นป่ะ
อืมเราก็ลองทำไปเรื่อยไง ไม่ลองไม่รู้
มะเขือมากมาย ตามเงื่อนเอิร์ธติดอะ
เอ๊ะได้แล้วมาลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนมันมีปลาด้วยอ่ะ
เนาะ
เออเมื่อกี้ตอนน่ะมันเป็นแบบ ขาดทั้งหมด
ไม่ได้พ่อต้องเอายาวกว่านี้กูไม่เอาเชือกมาอีก พ่อเดี๋ยวล่วงพ่อรองเท้าพ่อลื่นนั่นน่ะ
เอ อเอายัง
ยัง
เข้าแล้ว
อ๋อเข้าแล้วหน่อยนึงเอาขึ้นมา
เฮ้ยได้แล้วขึ้นมาขึ้นมาก่อน
เอาขึ้น
เอ้ยน้ำสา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 ได้แล้ว
น้ำสา
เออเอาไปรดต้นไม้เลย
น้ำสาได้แล้ว
แม่ว่าพ่อไปเอาเชือกมาอีกอันนึงไม่ต้องยื่นมากอย่ายืนอยู่ไกลๆ
กูยามาอีก
พ่อพ่ออย่าไปยืนริมบ่อสิไปรดน้ำผักก่อนไปเอาเชือกมาอีกอัน
เดี๋ยวพ่อไปยายฟางก่อนเดี๋ยวค่อยเอา อันนี้ไว้เล่นสนุกแป๊บนึง ได้อยู่เด้
พ่ออย่าไปยืนริมริมมากเสียวล่วงไป
ร่วงก็โดดว่ายเลยเนาะ
ว่ายอะไรเรา
เพราะว่ายน้ำไม่เป็น
ไปรดน้ำก่อนจะได้พ่อไปรดก่อน
ฮะ
เอาไปรดน้ำไปรดต้นไม้ไป เดี๋ยวหก
มันได้ปล่อยวะ
อย่าไปยืนริมมากเดี๋ยวตกลงไป
เออไม้ไผ่ได้ เฮ้ยปลาอะไรน่ะ
เออมีป่า
บอกนะปลามาไง นี่เลี้ยงปลาได้เนี่ยแค่นี้ก็
โอบลูกนี้เรียบร้อยนะ
น้ำนี่เยอะนะเนี่ยแม่ ก็เธอนี่ไหมพ่อ เชือกมันยาว
เอานี้ไปรดน้ำก่อนเดี๋ยวเอาบัวมาเดี๋ยวแม่เอาบัว แม่เอาบัวก่อนเสียดายน้ำพอจะได้มา
แล้วหล่นตามทางเหรอพ่อ
คุณคุณอย่าเพิ่งเอาลงเอาใส่นี่ไว้ก่อนมาเติมนี่
เฮ้ย
หนูมาเติมนี่ไว้ก่อนในถังอะเอามาเติมนี่เสียดายน้ำพอจะได้
โอ้
เออเติมไหม
นิดเดียวอะนะ
เออเติมไหมเติมนิดเดียว
เอาไปรดต้นแคไป
เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งพ่อจะเดินไปใกล้ๆมันนะ เดี๋ยวร่วง
ไกลเกิน ว้าย น้ำเข้าน้ำเข้าน้ำเข้า ตอนดึงขึ้นมาดิ
มันนี่มันน่าจะมีระบบฝาปิดอัตโนมัตินะพ่อ พ่อฝาปิดระบบฝาปิดอัตโนมัติอะ
นี่
แม่ต้องซื้อแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเหรอ
เนี่ยมันงัดตรงนี้มันก็รั่วหลุดออกหมดแล้ว
อ๋อมันต้องมีระบบฝาปิดไง
เนี่ยติดขอบ
พ่อคือทำตกเหมือนตกปลาเนาะ อุ้ยพ่อสามารถนะเนี่ยเอาใส่ไว้เติมไว้พ่อ
ฮะ
เอาเติมไว้สิจะเติมไหมเติมไหม
มันอันนั้นมันติดขอบ
ก็ไม่เป็นไรเอาขวดไหมล่ะแม่ว่าเอาขวดน้ำดีกว่าว่ะ
คุณขอลองโยนได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหนูตกไปกับน้ำไม่เอาลูก
โยนไปโยนนะพอจับเชือกไว้เอง
ไม่ชกุล ชกุลจะตกไปกับน้ำอ่ะ
โยนไปกลางๆอ่ะ โอ้โหมิดเลยโอ้โหได้เต็มๆเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ยพ่อต้องดึงขึ้นให้ได้นะ
เนี่ยมันติดขอบไง
เดี๋ยวล่วงมานี่พอแล้วเสียว
เนี่ยมันได้เต็มเลยนะเนี่ย
เนี่ยได้เต็มเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวคุณขอลองดึงขึ้นหน่อย ป้าขอ
คุณดึงไม่ได้หรอกลูก พอแล้วแม่เสียวอ่ะ
ไม่เสียไม่เสีย
ทำคุณทำไม่ได้มันต้องใช้แรงเหวี่ยง
โอ้ความหมด
พอแล้วไปไม่ work
ไม่เอามันสนุกดี
สนุกเลยแม่กลัวอยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่ขึ้นได้นี่ขึ้นได้อยู่ นี่ไง
พอแล้ว
พอแล้ว
อ๋อขอ
นี่หรือหรือจะเอาบัวนี่
ฮะ
บัวมันจะ เอา
ว่ามันจะเอาดึงขึ้นไหวไหมล่ะ เออลองดิ
อ๋อขอเหวี่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปรดน้ำผักก่อน
อืม
มาอ่ะไปรดน้ำผักก่อน
เดี๋ยว
เอาจุกออกไง เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวแม่ไปรดน้ำก่อนอย่าพึ่งนะ
เอารถดิ
เอาเอามาเติมก่อนเอามามาเติมเดี๋ยว
โอ้ยหน่อยเดียวนึง
โอ้หน่อยเดียวมีค่าโอ้เยอะเนี่ย เดี๋ยวแม่มา พ่อ
อ่าจะได้แล้ว
มันติดบักว่ะ โอ้ทางไหนไม่มีบักวะ
นี่นี่ทางนี้ นี่มุมนี้เลยพ่อเห็นไหมเรียบเลย
เออเออเออลองหน่อยนะ
มุมนี้เรียบเลย เนี่ย พ่อเนี่ยเรียบเลยเนี่ยมุมเนี้ย เรือน้ำเยอะด้วยอ่ะ นี่ อยู่นี่
ออกไปนะ
แม่ ทางนี้ไม่มีขอบ
เออ
เอาดึงไว้ทำไมล่ะ
นี่เอานี่เอานี่
นี่ไงล่ะ เฮ้ยจมแล้ว
โอ้
นี่นี่เอาขึ้นมาเอานี่
เอาขึ้นมาแล้วนะมันได้แล้วน่ะ ดึงมา
เดี๋ยว
กูเดี๋ยวสะดุดขากันล่วงลงไป โอ้ย
โอ้มันหกว่ะ
นี่นี่อันนี้ไม่หกนี่อันนี้หกน้อยลงอ่ะมาเอานี่อุ้ยได้แล้ว เฮ้ย
เอาดินเข้ามาด้วย
เอาดินเข้ามาด้วยดีอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปรดน้ำก่อน เออเดี๋ยวเอาบัวมาอันนี้เดี๋ยวแม่
โอ้ยขี้โคลนด้วยนี่
ไม่เป็นไรดีน้ำดีเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปรด อ่ะคุณเดินไปรดให้แม่หน่อยดิ
ไม่คุณจะดูตรงนี้
อ๋อพอ พอก่อนเดี๋ยวเอาบัวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่มาพอก่อนหยุดก่อน
เบี่ยงเล่นๆ ขอเหวี่ยงได้ไหม เฮ้ยไม่ได้
ติดบักเนาะ ถ้าไม้ไผ่ล่ะมันลึกไป
พ่อมันจมมิดไปแล้วมันจมมิดไปแล้ว นี่แหละ
กว่าจะขึ้นมาหมดพอดี
นี่เอาอันนี้
พอเหอะ
เอาเอาอันนี้
<coughs> อยากลงไปตักแกออก
มีน้ำเสร็จตัก
จะขึ้นได้ไหมดิ คุณดึงดึงพ่อไหวไหม
ไม่เอาอย่าพึ่งไม่พร้อม
ไอ้ตรงนี้ลงได้ไหมนี่
ไม่เอา
เออไม่ชันนะเนี่ย
ไม่เอาอันนี้ชันอันนี้มันเป็นช่องลึกๆพ่อต้องไปลง
ไม่เลยเขาทำไว้เนี่ยเห็นไหม
ไม่พ่อต้องไปลงที่ไม่ลึกเดี๋ยวลงไปก็ดูดน้ำลงไปเลยไง เอานี้อ่ะคุณเอานี้ออกพ่อเอานี้
พ่ออยากลองลงดู
ไปลงตรงนู้นนวลท่านจะลง
อยากลองไปลงทางนู้นตรงนู้นเนี่ยเนี่ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยได้
เออ เดี๋ยวพ่อไปเดินริมๆทำไมเล่า โอ้ย
เดี๋ยวเขี่ยปลาก่อน
นี่มาเอาเนี่ยพ่อมา อย่ามาลองนี่ก่อน โอ้ย
อย่าเดินตามมาเลย
ไม่อยากให้พ่อมาเอาวันนี้ลองก่อนเนี่ย
คุณเตรียม เชือกดึงพ่อนะ
ไม่เอาอย่าเพิ่งแม่บอกให้มาลองเอาวันนี้ก่อนพ่อรั้นจังเลยว่ะ พ่อมาลองเอาวันนี้ก่อน
ไป
ไม่เอามาไว้ตรงเนี้ย
ดึงกูไปทั่ว คน
ก็เตรียมอยู่เนี่ย
คน คนบอกว่ามึงไม่ตกลงกันก่อน
<laughs> ก็แม่บอกว่าแม่จะไปเอาอันนี้
ไม่แตกบ่
ไม่แตกหรอกนี่เอานี่ออกเอาขาวๆออก ขาวๆออกก่อนเออ ไม่แตกหรอกให้พ่อผูกแน่นๆน่ะน้ำปริมาณที่มันจะหกมันจะน้อยลง
มันจะไม่ตึงไง
กูก็ลุ้นจังเลย กูก็กลัวมึงร่วงกันเนี่ย
เจ๋งอะว้าย
ก็กลัวร่วงพ่อจะไปเดินริมๆมากเดี๋ยวมันร่วง
สุดชีวิต
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเหวี่ยงให้
ไม่ต้องกุลเดี๋ยวเหวี่ยงยืนไกลๆ
ไม่คุณเดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวพ่อลองก่อน
เดี๋ยวพัน
จ้ำก็ม่อม มันเข้าใช่ไหม
เออจมแล้วทีเนี้ยน้ำมันจะออกน้อยลงเออ พึ่งขึ้นมา
เออได้ว่ะ
เออเห็นไหมล่ะเออ
อู้ได้ว่ะ จะ อู้ได้เยอะเลยอ่ะ
เนี่ย เอาวิธีนี้ไม่ต้องลงไป
มันจะพันคอกูแล้วเชือกเนี่ย
<laughs> เออไปชกุลเดินไปรถ
แปลงมาก็แปลงมาอู้ได้เยอะว่ะ
ชกุลเดินไปรถ
ใส่นิ้งเลย
บอกแล้วแม่วิเคราะห์แล้วไง
ใส่กระแปลงเอา
เออ
<coughs> ลบไปรถไฟให้พ่อไป
เดี๋ยวค่อยลด
ไปรถต้น อู้ได้เยอะอยู่ว่ะ
เออ
เขาท่าได้นะ
อ๋อแม่รู้แล้วเอาถังมาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าพ่อพ่อเอาถังดำมาตั้งตรงนี้
โอ้แดด
อ๋อแดดใช่ไหม
โอ้แม่ดูน้ำดิ
บอกแล้ว
แม่แม่ดมที่เหม็นไหม
คุณดมนี่เหม็นไหม
ไม่เหม็นนะ
เออ
กินได้ป่ะเนี่ย
ไม่ต้องกิน กินทำไม คุณเหนื่อยกันเลย
เออเขาท่าว่ะ
เออโอเคสำเร็จ สำเร็จเสร็จสิ้นได้น้ำแล้วโอเคเดี๋ยวแม่ไปรดน้ำก่อนมานี่ มาเอาน้ำ
พอจะไปขยายฟางแล้วลองอีกอันนึง
เออไม่ต้องลงไปแล้วใช้วิธีนี้แหละไม่ต้องลงไปแล้วนะ ขี้เกียจมาดึงขึ้น
โอ้ยต้องเอาเชือกใหม่ เดี๋ยวเชือกอันนั้น
เออ
อันนี้มันหลายซ้ำทอดพอ
เออ อันนี้มันเล็กไปเปล่าหรือยังไง
เชือกไอ้นั่นน่ะซื้อเชือกอันนั้นเอา
แต่อย่าแต่อย่าเพิ่งทิ้งเราเราหาเชือกดีๆกว่านี้แต่อย่าเพิ่งทิ้งอันนี้
คุณลองโยนไหม
โอ้ยโอ้ย
โยนไปไกลๆ
ยืนยืนไกลๆหน่อย
เออ
เออโอ้ย กู
จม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  ปื๊ด เอา
ออกหมดแล้ว
อ๋อต้องหาวิธีเอาขึ้นแบบ เออต้องลากแบบ อ๋อมันหมุน
เอา โอ้มันไปมัดตั้งโต๊ะเลื่อนตั้งตูดเอาไหม
อ๋อเอาใหม่ เดี๋ยวเอาน้ำที่เหลือใส่ใส่ถังไว้นะมีน้ำเหลือบ้างไหม อ๋อต้องมัดต้องมัดให้แน่นๆตรงนั้น
โอ้เยอะจังวะ
<laughs>
ขอเหวี่ยง
ลงไป
โอ้ยถังโอ้ยน้ำโอ้ย
โอ้ยน้ำหกหมดควยเออ
ไม่หูฝ่าจะได้มาคุณอะ
คุณไหม
เอาน้ำมาตั้งไกลๆมา โอ้แม่ฝ่าจะได้น้ำตรงนี้มามาเอาตั้งไกลๆมา เอาถังมาทางนี้ ฝ่าจะได้น้ำถังนี้มา คุณ
หกทิ้งเลย
เออนี่ทางไกลๆตรงนี้ ไปเบี่ยงใหม่ลูก
ขอเหวี่ยง
เห็นคุณค่าของน้ำ <laughs> พออย่าไปยืนตรงแฉะเดี๋ยวมัน
แฉะเว้ย
ลื่นลงไปเออ เนี่ยถ้าหน้าฝนก็ทำไม่ได้แต่มันจะ <laughs> วิธีเอาน้ำแบบใหม่โอ้ยสุดยอดมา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 วิธีเอาน้ำแบบใหม่ได้หกอีกล่ะโอ้ยน้ำมีค่าเห็นไหมกว่าจะได้น้ำอ่ะอุ้ยน้ำดีอ่ะพ่อชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำไง
เริ่มต้นที่แสนลำบาก
<laughs> เดี๋ยวระวังล่วงลงไป
เนี่ย ระบบน้ำไม่มีก็อย่างนี้แหละ
เออ
มึงจับปลายไว้พ่อปลายเออ
ระวังพันขาล่วง ระวังพันขาล่วงเออดูด้วยกุลระวังโอ้ยลุ้นเดี๋ยวกูจะ
ปลายไว้นะ อย่าปล่อยนะ
ตกลงกันดีๆ
นี่ถ้าโดนฝนมันจะสุดยอดมากซาร่า
ว้าย
น้ำออกหมด
ไม่หมดไม่หมดยังดีไง
เออได้อยู่
อ๋อเราต้องหาอะไรปิดรูเดี๋ยวอ่ะกูเดินไปเอาอีกรอบหนึ่งจะได้เป็นรถ
แต่ต้องมัด พอแล้ว
อีกรอบหนึ่งก็พอ
เดี๋ยวคุณจับปลายให้
อีกรอบหนึ่งพอแล้วแม่ลุ้นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
มึงจะดึงไว้สิมึงปล่อยให้มันใกล้ๆสระสิ
ระวังล่วงลูก
เยอะแชะอย่าไปเหยียบแชะ
นี่มากันสองคนไม่ต้องทำนะแม่กลัวแม่ไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวล่วงลงไปไม่มีใครเรียกใครนะ
โอ้
พอแล้ววันนี้พอแค่นี้เสียว
อ้าวถอยสิขวางทำไมล่ะพี่
นี่แม่แม่ไม่อยู่ไม่ต้องลงทำแบบนี้นะแม่กลัวล่วงไปไม่มีใครช่วยใครเนี่ยแต่พ่อยกไปเทพอแล้ววันนี้พอแค่นี้
อ่ะ
ลุ้นนะไปเก็บ
ลองไหม
ลอง
เอา
โอ้ยลองอีกแล้วเสียวพอแล้วหายใจไม่ทั่วท้อง
อย่าหลุดนะ
ใช่ข้างนี้เหรอ
คุณไม่เอาลูกแม่กลัวลูกลูกล่วงลงไปพอแล้ววันนี้พอแค่นี้เนาะ
ไม่เอา
หนูล่วงลงไปแม่ก็จะเอาอย่างหนูยังไงเรา
ทำไมมีสองฝั่งอะ
นั่นแหละรอพ่อดีกว่ามันพันกันมั่วหนูทำไม่ได้หรอกนี่วิธีเอาน้ำที่แบบเสียวที่สุดในโลกปะเนี่ย <laughs> พอแล้วลูกเดี๋ยวรอพ่อพ่อให้ไปรดน้ำต้นไม้โอ้ย <laughs> รดฟางหมดเลยไปพอแล้วลูกวันนี้พอแค่นี้เย็นเข้ามาเอาใหม่น้ำ
อยากลองเหวี่ยงอ่ะ